ประชุมตั้งแต่เช้าตั้งแต่แปดโมงเช้าเพิ่งจะได้ลงมาดูท่าละ
ตอนนี้กี่โมงอะ
ดู
เที่ยงเที่ยงกว่า
ดูท่าละ
เที่ยงกว่าแล้ว
จะบ่าย
บอสน่าจะเครียด
ยังไง
ไปสิคะใครเครียด
เดี๋ยวหนูเก็บเอกสาร
แค่ถือว่า
บอสต้องอารมณ์ดี
บอสต้องอารมณ์ดีป๋าป๋าเครียดไหมคะ
ว่าไงแปรงสีฟันเหรอแปรงเลยเหรอ
หนูกลัวป๋าเครียด
ส่งเลยส่งเลยส่งเลย
ตอนนี้เลยเหรอ
หนูกลัวป๋าเครียดค่
ประชุมตั้งแต่เช้า
เอาตอนนี้เลย
ะ
ประชุมตั้งแต่เช้า
เหรอ โอ้โหมาให้แล้วกู
อ้าว
อะไรวะเนี่ย มาเลยพร้อมเลย แปรงใคร
นิว
แปรงใคร
นิวนิวให้ดม นิว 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 หนูกลัวบอสเครียด
ใช้ใช้ให้ถูกใช้ปริมาณให้ถูกด้วยครับ
ใส่ลูก
ใช้ปริมาณให้ถูกด้วย
หนูกลัวป๋าเครียดนะคะ
อ่าขอบคุณครับดูนะครับ
อืมอะไรข้าวโพด
เม็ด ประมาณนี้นะครับ
หนูกลัวป๋าเครียด
อีฟอารมณ์ดีนะครับ แปลงเลย แปลงจริงด้วยกูมาฮะมาฮะนี่ผู้บริหารนะครับไม่ผู้บริหารนะครับ
กระโดดหน้ากระโดดหน้า
นี่ผู้บริหารครับกระโถนมาพร้อมครับอ๋อครับ
อารมณ์ดีขึ้นเยอะอารมณ์ดีขึ้นบ้างไหมคะ
อืมอ๋อ โอ้ยดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
บอสอารมณ์ดีไหมคะบอส
โอ้โหหิวอ่ะอื
อื้อหือ
ม
ประชุมตั้งแต่แปดโมง
กลัวบอสจะแบบเครียดค่ะก็เลยแบบเนี่ย
ตัวเครียด
เนี่ย อารมณ์ดีเลยอ่ะ
โอ้โหคือตื่นเลยตื่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยยิ้มเลยอ่ะยิ้มเลยอ่ะ
โดนแล้ว โดน
โอ้โหเพลินมากเลยครับดูนะครับนี่อารมณ์ดีนะฮะน้ำลายไม่บูดนี่เอาละครับผมก็ใส่แมสมาแล้วแหละอันนี้กำลังดูงานอยู่นะครับตรวจงานอยู่เลย ต้องแปรงฟันนะครับโอเคครับฝากไว้นะครับอารมณ์ดีจริง
อะไรขอบคุณ
confirm
confirm ขอบคุณแอดมินด้วยที่ทำให้บอสอารมณ์ดี
confirm ขอบคุณมาก แล้วก็ข้างใน
แทนใจแทนใจ
ข้างในอารมณ์ดีวิ่ง